รางวัลจากกิจกรรมสงครามศึกชิงธง ขอขอบคุณผู้รอดชีวิตทุกท่านที่เข้าร่วมสงครามการต่อสู้อันเข้มข้นของพวกคุณทำให้สนามรบลุกเป็นไฟ ต่อสู้ด้วยเงิน กูเหลือเชื่อเกมว่ะ มันสวยตรงไหนวะใครก็ได้เว้ยเอาปากกามาวงให้ผมหน่อยว่ามันสวยว่ามันแลตรงไหนผมเนี่ยไปอ่านคอมเมนต์คลิปวิดีโอล่าสุดที่เราลงไป Free Fire คุณผู้ชมเกี่ยวกับปักธงนะเชื่อไหมสิบเม้นต์เนี่ยเลื่อนมาเจอห้าเม้นต์ที่บอกว่าพี่ปิมต้องเอานะไอ้ผมขาวเนี่ยมัน rare มันตึงมันหายากมากๆนานๆที่จะกลับมาขาย มึงสวยตรงไหนวะใครก็ได้บอกผมทีนี่มีทั้งขาวและดำหรือผมดูผิดอันนี้แหละเพราะว่าคนดูเขาแบบแท็กเวลาเลยว่าต้องเป็นอันนี้นะพี่ปิมเนี่ยอันนี้อันนี้น่าจะไม่ละน่าผมขาวน่าจะมีอันเดียวอันเนี้ยคนดูบอกว่ามันแรมากมันตึงสุดๆครับพี่ปิมอ่ะเดี๋ยวมาจัดกันนะครับแล้วมันเป็นระดับม่วงมันก็ไม่น่าหายากไหมอ่ะแต่ก่อนจะไปเอาผมขาว แวะมาตรงนี้ก่อนคุณผู้ชมนี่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 สกายไดผู้พิทักษ์คุณผู้ชมครับนี่อันนี้เรายังไม่มีเรายังไม่มีนะครับผมมันจะไปเติมใน Hyperbook ด้วยให้เต็มนะครับเพราะฉะนั้นเราจะกดออก สองอันสวยๆและเก้าเพชร จบไหนๆกลับมา run วงการแล้ว part ที่แล้วซื้อใจ part ที่แล้ว Free Fire ซื้อใจแล้วเพราะฉะนั้น part นี้ ก็ซื้อใจ จี เอ็ม โดโมยสักรอบละกัน พ่อมึง <laughs> พิมพ์ มึงทำเหมือนมึงเพิ่งหัดเล่น Free Fire อะเนอะ อืม เนี่ย อ่ะห้าสิบเปอร์เซ็นต์คุณผู้ชมว่าได้ไหมใครว่าได้กดไลค์หน่อยอ่ะมาดูกันห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตายอะ <laughs> คือรู้อยู่สบู่ไทยอยู่แล้วอะคือผมรู้อยู่แล้วนะว่าผมจะโดน Free Fire เล่นอะรู้อยู่แก่ใจเลยแต่ก็ จำยอมจำทนงงเหมือนกัน นะครับอ่ะอันนี้มาใหม่เหมือนกันหมวกปีกจอมมาร วี เอส ปีกนางฟ้าอ๋อมันจะเป็นอันนี้อ่า อันนี้เอาไหมอันนี้ต้องเอาไหม เพราะว่าผมก็มีหลายอันนะคุณผู้ชมในนี้อ่ะอันนี้ก็มีแล้วมีแล้วมีแล้วนะครับแต่ส่วนใหญ่เป็นเป็นหัวหมดเลยนะครับอุ้ยอันนี้เท่ว่ะอุ้ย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 อันนี้เท่ผมชอบของแปลกอะ <laughs> เนี่ยผมชอบแปลกๆอะผมไม่ชอบแบบเท่ๆตึงๆอะผมรู้สึกว่าคนเท่คนตึงในเกมมันมีเยอะแล้วไงนึกออกปะอ่ะลองอันนี้ก่อนดิโอ้ยมงกุฎก็เท่นะคือมงกุฎเนี่ยมันใส่ได้กับหลายๆชุดเลยคุณผู้ชมดูดิแล้วมันบ่งบอกว่าเฮ้ยใครคือราชาด้านการเสียเงิน <laughs> ไปก่อนเลยอ๋อโอเคส่วนใหญ่ออกเป็นของวันเราสามารถเอาไปแลกอ่ะมีโทเค็นเอาไปแลกได้ด้วยนะคุณผู้ชมเห็นปะอ๋อใช้หกโทเค็นนะครับผมเอาไป การันตีนี่เอง ก็โอ้โหแต่โทเค็นหนึ่งก็ไม่ได้ออก โอ้ นึกว่าหัวไก่อยากได้หัวไก่อะ ขอได้ไหมอะแต่โทเค็นก็ออกยากนะคุณผู้ชม ออกยากเหมือนกันนะครับไม่ได้มามาแกอ่าต้องซ้ำถ้าซ้ำเนี่ยจะได้เป็นโทเค็นโอ้โหไอ้เหี้ย เท่ากับเราจะต้องเปิดให้ลุ้นลุ้นซ้ำอ่ะโอ้โห ยอมยอมยอมในกติกาเราเข้ามาเล่นเกมเขาอะเรายอมในกติกาเขาอยู่แล้วนะครับเมื่อกี้เหมือนผมได้อีกหนึ่งโทเค็นอ้าวของใหม่โอ้โหไม่เข้ากับหน้าเลย ตอนนี้ผมได้สองโทเค็นแล้วคุณผู้ชมถ้าเราอยากจะได้เอ่อตัวไก่เนี่ยนะครับผมตัวไก่ใช้กี่โทเค็นวะสามโทเค็นผมเอาอันนี้เน้นแปลกฮะไม่เน้นเท่ <laughs> อ่าเย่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 ฟาโลตูนนะ <laughs> ชอบชอบชอบของแปลกขอไก่ อ่าอันนี้ครบแล้วนะโทเค็นได้ครบแล้วนะ แลกแลกหัวไก่ได้แล้วนะเป็นคนอื่นนะคงอยากจะแลกแบบอันนี้ใช่ไหมอ่าปีก devil เท่ๆคาปิบาร่าน่ารักน่ารักไม่ กูชอบอันนี้ <laughs> คนไร้สาระเลยนี่พอจบผมจบแล้ว อันนี้คือผมไม่เอาไม่เอาเพราะว่าไม่ได้เท่นะครับไม่ได้ตึงอ่ะ มาถึงไฮไลท์ที่คนดูคอมเมนต์กันมาเยอะแบบโหแม่งเยอะมากคือผมไม่คิดเลยนะเว้ยว่า หนึ่งพัน เมนต์อ่ะจะเจอไอ้เมนต์หัวขาวนี่ห้าร้อยไอ้บ้าจัดซึ่งก็สามารถโอ้โห สี่ร้อยแปดสิบเก้าโทเค็นมาคุณผู้ชมแสดงว่าโทเค็นมันหาง่ายก็กดทีละแปดสิบเพชรอะคุณผู้ชม ไปเรื่อยๆเลยครับ ขออนุญาตไปเรื่อยๆไปรัวๆแบบไม่สนกดแบบไม่แคร์เงินที่มันจะไหลออกไปจากในกระเป๋าไอ้ปิมกดไม่สนไม่สนอีลาค่าอีลม เท่าไหร่แล้วเนี่ยกูตอนนี้ได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดครับยังไม่โผล่มาสักอันเลยนะคุณผู้ชม แสดงว่าแม่งแหล่จริงว่ะไปรัวๆ โอ้ เจซิมโบะฮะ <laughs> ไม่ใช่เจซิมโบะ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ดอุ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวได้หัวขาวนรกนี่แหละ มันสวยตรงไหนวะ ใครเขาเป็นคนบอกว่ามันสวยวะหรือว่าพวกมึงดูว่ามันสวยเอง เท่าไหร่แล้ว อีกนิดนึง น่าจะได้แล้วป่ะสี่แปดเก้าโอ้โหแม่งพอดีเป๊ะพอดีแบบเป๊ะเป๊ะขออนุญาตแลกเลยแลกมาก็ไม่ได้ใส่ด้วยนะ อันนี้คือผมทำตามที่คุณผู้ชมร้องขอแล้วนะครับที่แบบเฮ้ยต้องเอาต้องเอานะ จัดให้แล้วนะเอ็นดีสีดำต้องเอาไหมเนี่ย ต้องต้องต้องเอาอีกไหมเนี่ย อ่ะเหลือเวลากี่วันเนี่ยคุณผู้ชมน่าจะเหลืออีกสิบวันอ่ะเดี๋ยวรอดูคอมเมนต์นะครับอ่ะเมนต์กันมาว่าเฮ้ย ยังไงต้องเอาหมดนี่ไหมหุยอันนี้ก็แลพี่ปิมอันนี้ก็แลนะอันนี้ก็แลอันนี้ก็แลและสรุปกูแม่งหมดตัวแลของแลของพวกมึงอะ ที่เหลือคือผมมีหมดแล้วนะ มีหมดแล้วคุณผู้ชมทุกอย่างนะครับผมในหน้านี้ยกเว้นอันเนี้ยอันนี้ต้องเอาไหมเดี๋ยวเราอ่านคอมเมนต์เหมือนเดิมต้องเอาไหมมงกุฎนี้ต้องเอาไหมแต่ผมเชื่อว่าคนดูอยากให้ผมเอาอะมงกุฎอะนี่ผมพูดจริงนะเว้ยผมรู้สึกได้แบบจะไม่ต้องอ่านคอมเมนต์นะคลิปวิดีโอยังไม่ on แต่ผมรู้สึกเลยว่า เช่มงกุฎเนี่ยคนดูต้องบังคับกูแน่เลยว่ะเนี่ยปะ เพราะว่ามันเขียนว่ารางวัลลับ รางวัลลับแสดงว่ามันลับมากๆไง มันลับมากๆไงคนดูมันลับจนเราต้องมีอ่ะหรือเปล่า ไม่รู้กูใส่แล้วกูไม่สน ไอตัวเลขสายล่างนี้ถ้าเรายิ่งเยอะก็ยิ่งมีโอกาสได้ของดีใช่ไหม แต่ถ้าเราได้ของดีแล้วมันก็จะ reset อ้าว จบไปแบบง่ายๆตอนนี้มีห้าโทเค็นเหลือ ยังไงคาปิบาร่าไหมอ่าหรือยังไงรออ่านคอมเมนต์ดีกว่าเอาไหมต้องเอาไหมคาปิบาร่ารออ่านคอมเมนต์คนดูคอมเมนต์นะเดี๋ยวผมมาอ่านนะครับนี่อะไรอ่ะ อ๋อเป็นชุดนักท่องเที่ยวราตรีมันเอาตั๋วมากดไงใช่ป่ะตั๋วเราน่าจะมีเยอะตั๋วผมมีเท่าไหร่วะคนดูมาดูได้ป่ะ ตั๋วผมมีอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่อ่ะผมเปิดให้หมดเลย จะได้ไม่มีอะไรค้างคาใจ เวลาที่มีอะไรมาเนี่ยเรากดให้หมด อ่าเนี่ยมันจะได้ไม่มีอะไรค้างคาจะได้มีปัญหาตามมาทีหลังนะครับหมดแล้วนะคุณผู้ชมนี่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเลอะเทอะแล้วนะครับนี่มีหมดทุกอย่างมีหมดแม่งเรื่องเสียเงินเนี่ยขอให้บอกกูนี่ชำนาญจริงๆเลย <laughs> ถึงเวลาที่เราต้องเอาหน่อยบ้า Free Fire ไม่ได้เล่นนานแล้วนะเว้ยไอ้เหี้ย ลงไปโดดร่มกันหน่อยไหมไม่ได้เล่นนานแล้วนะโอ้ยเดี๋ยวก่อน เกือบลืมเรื่องปักธง มาหรือยังวะ รางวัลจากกิจกรรมสงครามศึกชิงธง ขอขอบคุณผู้รอดชีวิตทุกท่านที่เข้าร่วมสงครามการต่อสู้อันเข้มข้นของพวกคุณทำให้สนามรบลุกเป็นไฟ ต่อสู้ด้วยเงิน กูเหลือเชื่อเกมว่ะรับปักธงใหม่เลยคุณผู้ชมขออนุญาตสวมใส่ด้วยนะครับ ไหนดูซิปักธงใหม่ อันไหนวะเนี่ยอันไหนอันอันนี้ปักธงเก่านี่ ปักธงเก่าแม่งเท่กว่าเยอะจริงๆไม่ได้กวนตีนนุ้ยแต่ก็ได้มาแล้วอ่ะปีมเองจะไม่เอาหน่อยหรออ่าอ่าอ่าอยู่ข้างๆนี้แล้วกันอ่าอ่าอ่าคุณผู้ชมอ่าดูพร้อมกันนะ คุณผู้ชมว่าไง อ่ะเดี๋ยวให้ดูในสนามชัดๆอ่ะเดี๋ยวเข้าเกมไปดูด้านในกันปักธงเก่าหรือปักธงใหม่ อ่ะเป็นเรื่องที่น่าคุยกันนะ แน่นอนละมูลค่าตอนนี้มันเทียบกันไม่ได้เลยนะครับปักธงเก่า <laughs> มันแพงอ่ะมันแพงเพราะตอนที่เราปิดกันไปผมย้อนดูย้อนหลังมันแปดแสนใช่ไหมประมาณแปดแสนเก้าแสนเพชรอะแบบกูดูคลิปตัวเองย้อนหลังกูยังรู้สึกว่ากูทำอะไรลงไปวะ <laughs> แต่ว่าปักธงอันใหม่เนี้ยผมโดนไปประมาณสามหมื่นเพชรเองนะบางคนรู้สึกว่าจะโดนน้อยกว่าผมอีกนะใครที่ยังไม่มีผมว่าคุณน่ามีไว้นะจริงๆอนาคตเราก็ไม่รู้อะเนอะเผื่อราคามันขึ้นขออนุญาตอัญเชิญกบอ๊อก อย่างเท่อย่างเท่ว้าว
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
บินนอกเครื่องเลยเหรอจีเอ็ม เชี่ยเท่เกินเออเสียตังค์ไม่คุ้มละกูโอ้โหยังแม่ดูดิดูมาดแม่งดิ ขออนุญาตแบบขออนุญาตโรยตัวมาแบบเท่ๆอ่ะ เย้ขังข่าวเยี่ยแบทแมนเกินแบทแมนเกินปิมโอ้โหเท่เกิน ขออนุญาตลงพีคเลยขออนุญาตพุ่งตัว เท่โคตรกูลงไปกูจะไม่ตายใช่ไหมเนี่ยพีคได้เยอะโอ้โหสามเห็นเห็นตรงนี้คือสามเนี่ยสมควรแล้วเขาเรียกกันเกมดินน้ำมันแม่งกว่าจะโหลดแมป โอ้โหลงไปกูโดนเลยไหมเนี่ยลงไปกูโดนเลยไหมเนี่ยลงไปกูโดนเลยเปล่าเยอะนะคุณผู้ชมเยอะเยอะโคตร ว้าย เอาเหรอ เอาเหรอ มาถึงเอาเลยเหรออยู่ไหนกันจ้า ไปคุณผู้ชมด้านหน้าเจอ ไหนวะด้านหลังก็มี ด้านหน้าก็มา เฮ้ย พี่อยู่นี่น้อง ขอญาตขอญาตขอญาตปั๊มก่อนขอญาตปั๊มก่อน มาแล้วมาแล้ว วิ่งมาไม่ดูอะไรเลยน้องชาย ตรงนี้มันสนามรบเองจะวิ่งเป็นสนามเด็กเล่นไม่ได้นะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนปืนนะครับเป็นฟาร์มาร์ทหน่อย แต่ฟาร์มาร์ทรู้สึกมันจะยิง เอ้ยมันยิงเป็นชุดนี่หว่าผมไม่ค่อยชอบ อาจจะต้องเปลี่ยนปืนหน่อย ฟาร์มาร์ทฟาร์มาร์ทยังไม่เจอปืนที่โดนขออนุญาตเปลี่ยนขออนุญาตเปลี่ยนปุ่มยังไม่ค่อยคุ้นชินนะคุณผู้ชมเลิกไปนาน สวย อยู่ไหนหมดวะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนหมดวะอยู่ไหนหมดวะ อยู่ไหนหมดวะน้องชาย อุ้ยมีอูดด้วยไอ้อูด เชี่ยขี้อูดอยากขี้อูด ขี้ไงเชี่ยมีอูดด้วยไอ้เกม มันขึ้นเนี่ยอ๋อเป็นของเป็นของคุณผู้ชมเมื่อกี้มีบนหลังคาตัวหนึ่งมีสายกันด้านหน้าครับไอ้วออุ้ย อยู่ไหนวะอุ้ย ชิบหายชิบหายใช้วันนี้เชี่ยตึงเกินเชี่ยตึงเกินอ้าตึงเกินอย่ายิงเหม็นอย่ายิงเหม็น เหี้ยตึงเกินพี่โอ้โหน้องชายไอ้เหี้ย แม่งพี่กำลังสับสนกับปุ่มอยู่ไอ้เหี้ยแขนเลยว่ะขออีกรอบหนึ่งลงเลยลงเลยหอนาฬิกาจุดนัดพบรู้อยู่สบู่ไทย ลงเลยครับลงเลยครับ เฮ้ยลงเก็บเครื่องบินก็ดีนะเดี๋ยวเอาก่อนเลยนี่เดี๋ยวลงลงเก็บเครื่องบินปุ๊บแล้วไหลไปหอนาฬิกาโอ้ยไม่เยอะว่ะโอ้เยอะจังเยอะจังน้องน้องเยอะกันจังอ่ะ โดนไปก่อนหนึ่งตัว
Double kill.
อุ้ย กระสุนหมด โอ้ยยิงไม่โดน โอ้ยกระสุนหมด เชียร์มีลูกหันมาสวนนะเมื่อกี้มีลูกหันมาสวนอยู่กระสุนหมดทำไงดีแจ็คเป็นคาวบอย หลบหลบหลบ ตายไปซะมึงกระสุนก็หมดเหมือนกันกูรู้วิ นามี เห็นปะเห็นปะ อ๋ออันตรายยิ่งนัก โอ้โหมันสวนเหลือนัดเดียวโอ้โห สถานการณ์ค่อนข้างย่ำแย่อย่าเพิ่งเล่นนะครับขออิฟก่อนนะครับ อิฟก่อนนะครับอย่าเพิ่งยิงกันเข้ามานะครับ <laughs> ขออิฟ โชว์อุ๊ย นั่นแน่ โชว์โชว์นี่ว่าอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ให้เขาเห็นอยู่ เฮ้ยอันนั้น ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มอย่าบอกนะเองจะอ้อมหลังเฮีย เฮ้ยเจ็บนะ ได้เจ็บนะเมื่อกี้ได้เจ็บนะ เอาเอายังไงไอ้วอมายังไงหนุ่ม ยังไงหนุ่ม ยังไงมึงไม่เข้ามากูหนีนะ <laughs> ว้ายเชี่ยตกใจตกใจปักธง ชิบหายกระสุนหมดกระสุนหมด โอ้กระสุนหมดโอ้กระสุนหมดเออแม่จ๋าช่วยหนูด้วยหนูไม่เคยจนขนาดนี้มาก่อนเลย เออแม่ แม่ หนูไม่น่าลงนี่เลย ตายแล้วแม่แม่หนูรอดแล้วแม่ ทำไมมันโหดจังวะหรือว่าเราไม่ได้เล่นนานเด็กโหดมันเลยเยอะโอ้โหขอยัดเก็บขอยัดดมขอยัดดมโอ้โห เหลือจะเชื่อโอ้หลังมี โอ้โห กูไปอยู่ตรงไหนได้ครับเนี่ย โอ้โหมีแต่คนบุกเข้ามาทำร้ายมีแต่คนอยากจะเข้ามาคุยด้วยมึงเป็นอะไรกันขออนุญาตโชว์ปักธงใหม่ก่อน โอ้โหเท่ไหมเอ้ย มุมเท่มันก็มีมุมเท่มันก็มีคุณผู้ชมอยู่ไหน เออเหม็นไม่กล้าออกเหม็นกลัว คนเต็มไปหมดเลย อยู่ไหนกัน อยู่ไหนกันครับ พี่พี่ครับ พี่พี่อยู่ไหนกันครับ กูไม่เจอใครเลยตอนนี้ ขออนุญาตเก็บที่ซ่อมกงซ่อมเกาะนะครับที่เสริมเกาะบาบาสงสัยจะเริ่มตรงนี้น่าจะชิวแล้วนะคุณผู้ชม น่าจะหมดแล้ว ใช่ไหม <laughs> ขออนุญาตเดินหลั่นล้าชิวๆแปะแปะ มีมอไซค์ด้วยแต่ไม่ขึ้นผมรู้สึกว่ามันจะมีคนอีกนะจริงๆไม่ได้โม้ คือเป็นความรู้สึกแบบที่รู้สึกเองอะเขาเรียกว่าเซนส์เกมวิ โอ้โอ้มีการใส่กันด้านนอกเกิดขึ้น โอ้นั่นไงนั่นไงใช่ปะ แจมแจม แจมแจมเขาเรียกว่าแจม โอ้แต่เราไม่มีคุณ เราแจมเราแจมเราแจม เราแจมเราแจมเราแจม damage เราแจม <laughs> อยู่ในบ้านนะเราชิลอยู่แล้วไงเราแจม damage ก็ได้ไง ไปครับ มีของให้ดมไหมนะ ติ๊กกะตอกติ๊กกะตอกติ๊กกะตอกปูนปูนติ๊กกะตอกติ๊กกะตอกปูนปูนขอดมของในฮาฟหิว หิวของ โอเคพอได้พอได้ พอได้พอได้ ปืนตอนนี้ meta อุ้ยเชี่ย เอ็ม แปด คิดถึงจังเลยเชี่ย เอ็ม แปด ผมชอบเล่นมาก เอ็ม แปด อย่างที่บอกผมชอบเสียงถ้าใครติดตามมานานแต่ปัจจุบันไม่รู้ว่าเสียงมันเป็นยังไง ไปครับขออนุญาตเข้าวงขออนุญาตเลื้อยเป็นงู <laughs> เลื้อยเป็นงูเข้าวง อุ้ย มุมนู้นอุ้ย ยังไง หาร่องรอยของเสียงก่อนอยู่แถวๆนั้น อ้าวโดนกูเข้าช้าเข้าช้าอย่างนี้คือเสร็จฟ้องแม่เลยหนูโดนดักยิง <laughs> คนดูผมไม่กล้าเข้าวงอะผมกลัว มาถึงก็ตึงเลยแต่เรามี ice wall เยอะนะเว้ยเราต้องรีบเข้าวงโอ้ยตายเดอะซาร่า โอ้โหแม่งทำไมมันโล่งหลงเหลงจังวะ ปิมก่อขอบปิมกลัว อุ้ยเสียงรถ คุณดูได้ยินเสียงรถไหม โอเคมี airdrop หล่นลงมาเดี๋ยวดูก่อน ด้านหลังเราต้องพยายามดู โอเค มึงมาจากไหนเนี่ยตอนนี้ ice wall เรามีอยู่สิบลูกโอ้โหมึงจะเอาเยอะไปไหนเนี่ยอ้าวกูมีเกาะสามใช้เขาแล้ว <laughs> เล่นมุมบนเนี่ยมันได้เปรียบเสมอยังไม่มีใคร หรือเราแค่บุกตะลุยไล่ยิง <laughs> วัยรุ่นไล่ยัด ถึงเวลาละพี่ต้องแสดงว้ายว้ายด้านหน้าพี่ด้านหน้าพี่แชทตำแหน่งกูถูกเปิดเผย นี่ไง คิดว่ากูเป็นบอทอืมกะมากินกูกะกะกินกูนิ่มสุดท้ายต้องไปโดดร่มใหม่ <laughs> อย่าดูถูกน้องเอ๋ยและระยะใกล้เนี่ยกูวัดได้หมดตอนนี้ปืนกูอัพมาเต็มเฮีย อยู่ไหน ขอยัดปักธงเรียก โอ้โหปักธงเรียก เฮีย ปักธงเรียกคนไม่มี ตุ่ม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 ทำสาวเองด้วยให้มันตื่นเต้นอยู่ไหนนะ เราต้องพยายามเคลียร์หลังก่อนคุณผู้ชมให้หลังเราแบบชัวร์ๆไม่งั้นอันตราย ฮึบ ฮึบ แม่ ไม่ไม่มีคนเลยมึงไปอยู่ไหนกันเนี่ยแสดงว่ามีโอกาสที่เขาจะอยู่ตามบ้าน พวกนี้มันร้ายเพราะฉะนั้นเราจะรอวงบีบ ไม่รีบขอยัดปักสองอัน ขอยัดปักสองอันอ่ะคุณผู้ชมว่าไงเอ้า ทำไมปักนี่หายอ่ะ อ่ะคุณผู้ชมว่าไงเอ้าอันเก่าหาย อ่ะคุณผู้ชมว่าไงสองอันนี้เอ้าแม่งเอ้ยปักอันนี้อันนี้หายเออเกมเฮ้ยออกแบบหน่อยดิ คนที่มีธงสองอันน่ะเห็นใจกันบ้างอุดหนุนเกมนะเว้ยอุ้ยเจอละ ยังไม่เห็นว่ากูเห็นสินะมึงอ่ะ ฮะทำตัวเป็นผีขนุนเหรอมึงหลบตามต้นไม้ ไร้กัดนักนะเหลือสี่คนพี่มาแล้วน้องอุ้ยข้างบนมี ว้ายมันยิงกันเขากลัว เอาแล้วเอาแล้วจังหวะชลมุนอุ้ย โอ้ยไอวอ ก็มาดิปิมวิ่งเข้าชาร์จฉายาปิมชาร์จ สวยกูเจอบอทปะเนี่ยแรงมันน่าจะต่ำอยู่เจอบอทเฮียขนาดเจอบอทกูยังตื่นเต้นชีวิต เหลือแค่หนึ่งหนึ่งตอนนี้ไม่เองก็ฆ่าน้องชาย ของกูแน่น <laughs> แบกจนเจ็บหลังว้าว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 เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยกดผิดกดผิด <laughs> กดผิดกดผิด ข้าเห็นเองนะ อยู่ตรงนั้น เธอสบายดีหรือเปล่า เอานะ นานๆที แม่งแรงโกสภาพ <laughs> จอยๆไปก่อนเดี๋ยวค่อยไต่กันไปแรงเท่าเดิมตอนนี้เน้นเสียเงินผมมาพยายามเก็บ item หรือของที่ผมแบบช่วงที่ผมไม่ได้มาเล่นนะผมพยายามเก็บเก็บอยู่ตอนนี้ก็แนะนำกันเข้ามาหน่อยเขาเรียกว่าสนับสนุนกันหน่อยช่วงนี้กำลังไล่เก็บอยู่นะเฮ้ย Free Fire ถ้าคุณฟังอยู่อะไรช่วงที่ผมไม่อยู่ผมรบกวนคุณวนกลับมาเลยได้ไหมคนดูอยากจะให้อะไรวนกลับมาคอมเมนต์เลยเฮียเผื่อเขามาอ่านเมนต์กูวันนี้ขอบคุณมากครับผมชื่นชอบฝากกดไลค์ subscribe ช่องที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วเจอกัน part ต่อไปฮะอย่าลืมเรื่องไอ้นี่นะเอาไหม หรือยังไง คาปิบาร่าเอาไหม คอมเมนต์มา เจอกัน